สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะครับ รุ่นนี้มันจะมีสองขนาดนะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วมันจะมีขนาดเล็กอีกแปดสิบกรัมนะครับ ขนาดเล็กเนี่ยมันจะใช้กำลังมอเตอร์เนี่ยสองร้อยห้าสิบวัตต์ แต่อันเนี้ยนะครับขนาดสามร้อย สามร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยมันจะกำลังไฟสามร้อยวัตต์ มันจะแรงกว่านะครับ นี่นะ รุ่นนี้จะมีหลายสีนะครับ มีสีขาว สีกลม สีเขียว สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมชอบสีขาวมันดูมินิมอลดีนะครับ แล้วก็รูปทรงเขาโอเคนะ ผมคิดว่าคล้ายๆกับเหยือกน้ำ คล้ายๆกับแก้วน้ำ มันไม่ได้ใหญ่มากเกินไป แล้วปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็นปลั๊กกลมแบบนี้นะครับ สามารถเสียบกับเต้ารับบ้านเราได้เลยนะครับ สายยาวประมาณแปดสิบสองเซนนะครับ ก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวมากกำลังพอดีเนาะ นี่นะครับ นี่ดูฝาก่อน ตรงนี้เป็นฝาของเขานะครับ ตรงฝาเนี่ยมันจะมีซีลกันกระเด็นอยู่นะ ซีลยางนะครับ ซึ่งถ้าหากมันเลอะเนี่ย เวลาเราทำน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถอดออกไปล้างได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกด นะครับ ปุ่มกดทำงาน ซึ่งมันจะมีเดือยอยู่ มันจะทิ่มลงไปในนี้ นะครับ อ่า ถ้ามันไม่มีฝามันก็จะกดไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะ นี่เวลาใส่ก็แบบนี้นะครับ ตรงฐานเนี่ยนะครับ ตรงฐานนี้นะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอันนี้ อันนี้เป็นตัวกันลื่นอ่ะ เป็นซิลิโคนกันลื่นนะครับ แล้วก็มีรูระบายความร้อนอยู่นะครับ คือน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่บ้องแบงไม่ง้องแง้งนะ <laughs> เข้าใจภาษาเนาะ ไม่บ้องแบงนะครับ อ่า ข้างใน อันนี้เป็นขนาดสามร้อยห้าสิบกรัม เหมาะกับเอามาทำน้ำจิ้ม ปั่นอะไรได้บ้างนะครับ ถั่วลิสงนะครับ พริกไทยดำ พริกไทยขาว เนาะ น้ำจิ้มผม ผมดูแล้วนะ ใบมีดมันห่างจากตัวพื้นฐานอยู่นะ แสดงว่ามันบดพวกพริกพวกอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบดกาแฟให้ดูนะฮะ ซึ่งถ้าเมล็ดกาแฟบดได้อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ เป็นอาหาร เนาะ ใบมีดก็ คมอยู่นะครับ เป็นใบมีด แล้วก็มีหลายแฉก ครับ เห็นไหม แถมช้อนมาหนึ่งอัน แล้วก็เป็น คล้ายๆแปรง เวลาเราบดอะไรอะ พริกทงพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องปัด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 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มอะไรเราก็สามารถเทแบบนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เอาไปล้างแบบนี้ได้เลย ผมว่ามันสะดวกกว่านะ ไม่ต้องยกใบวงใบมีดออกอะไรอย่างเงี้ย มา เดี๋ยวผมจะลองมาบดกาแฟให้ดูนะครับ ก่อนที่จะไปบดกาแฟเดี๋ยว ทดลองเครื่องให้ดูก่อนว่ามันแรงขนาดไหน อันนี้คือ ยังไม่มีอะไรนะ ลองดูนะ ยังไม่มีอะไรนะ ได้ยินเสียงไหมครับ แรงมากอะนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่ชาร์จแบตนะครับเป็นการเสียบปลั๊กซึ่งไม่ต้องกลัวเรื่องแบตอ่อนอะไรอย่างนี้เลยนะไม่ต้องกลัวแบตหมดเนาะมาเดี๋ยวมาลองปั่นกาแฟ อันนี้ เมล็ดกาแฟผม นะครับ เดี๋ยวจะ ปั่นให้ดูสักนิดนึงนะครับ เมล็ดกาแฟเนี่ย มันต้องปั่นแบบ ละเอียดเลยอะนะครับ ถ้าปั่นเมล็ดกาแฟได้นี่ไม่ต้องห่วงเลยอย่างอื่น ละเอียดแน่นอน ประมาณนี้แล้วกันนะพอละ มา จะต้องปิดฝาเท่านั้นนะครับในการปั่นไม่งั้นมันไม่มีที่กดเห็นไหม อ่ะถ้าปิดสนิทแล้วเดี๋ยวเราลองมาปั่นดูนะ ดูครับ อันนี้ยังไม่ถึงนาทีนะประมาณสักสามสิบวิได้มั้งโอ้โห ละเอียดประมาณนี้นะ แต่ผมอยากจะได้ละเอียดกว่านี้นะครับ ปิดให้มันสนิทให้มันตรงล็อกมัน อ่ะประมาณนี้นะ โอ้โห อันนี้คือ ถ้ากาแฟจับกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วคือละเอียดขนาดนี้ เอาไปใส่เครื่องชงได้เลยนะครับ เห็นความละเอียดของมันไหม โอ้เครื่องนี้ถือว่าโอเคนะแรงนะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สบายเลยไม่ไม่ถึงนาทีผมว่านะ นี่นะครับ เครื่องปั่นอเนกประสงค์อันนี้เสียบไฟเอาแรงมาก นะครับ นี่ใครสนใจลองดูในตะกร้านี้ได้เลยนะนะครับนี่นะครับ eLife นะครับขอบคุณครับ